ข้าไปเลี้ยวมาข้างหลัง ลบทวนให้
ของพอจัดการเองหรือว่าของเขต
เขตพื้นที่
แต่ว่าครูอาจารย์มาเป็นผู้ดำเนินการ
หมุนเวียนครับ
สื่อการสร้าง แปลว่าคนก็พูดออกวิทยุด้วย
ก็ ท่านช่วยเปิดป้ายให้หน่อยเราทดลองออกอากาศ ไม่โรงเรียนหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาจาก ในอะไรก็ไปมาตามสูตร
ใน
ห้อง
ที่ห้องส่งมีกิจกรรมอะไรพิเศษ หมายถึงเว็บไซต์ของ
ของ
ผมพูดถึงว่า
ของสำนักงาน
วิทยุท้องถิ่นนี่มันสามารถลิงก์เข้าไปเป็นทีวีได้ อย่างที่ท่าน อันนี้ง่ายเลย จากวิทยุท้องถิ่นวิทยุชุมชนธรรมดาจะกลายเป็นวิทยุโลกเลย ถ้าทำตรงนี้ได้
ตอนนี้ของเราก็ถือเป็นวิทยุโลกได้แล้ว เพราะว่ามันออนไลน์
เป็นทีวีโลกเลย มีกล้องอินเทอร์เน็ตตัวเดียวหรือแม้แต่เอา โน้ตบุ๊กตัวนึงที่มีกล้อง แล้วก็คุยผ่านตัวนี้ออกวิทยุท้องถิ่นแล้วก็ลิงก์อินเทอร์เน็ตไปด้วย อยู่ด้วยกันตลอด
ครับเรียนท่าน ดีคุณสำราญอยู่ สำนักขอนแก่นครับ ผู้ประสานงานในเขต5
รับ ความเมตตาจากท่านดร.วิบูลย์ นะครับดร.วิบูลย์แช่มชื่นนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ท่านดร.อรรถพลตรึกตรอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5พร้อมด้วยท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5คณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5มีโอกาสมาตั้งโรงทาน ในโอกาสที่เรามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระทันตธาตุนะครับวันนี้ ในช่วงนี้คณะจากของท่านดร.วิบูลย์และคณะท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5พร้อมแล้วนะครับ ก็ขออาราธนาพระอาจารย์ได้นำกล่าวคำบูชา สักการะครับ งบประมาณ108 ล้านบาทแต่คิดว่ายังไม่เพียงพอนะครับ ก็ส่วนหนึ่งพวกเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ก็อนุโมทนาร่วมสร้างนะครับเพื่อเป็น ศาสนวัตถุที่ ประจำภูมิภาคในภาคอีสานเรานะครับ
ญาติโยม ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศลคุณโยมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคุณโยมนะ ลำดับต่อไปญาติโยมตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคุณโยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะญาติโยมว่าตามนะอิมานิมะยังพันเต ติจีวรานิ สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอเชิญนะครับขอเชิญเราทุกท่าน ทุกท่านนะครับที่สักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับขณะนี้ นะครับจาก
กราบเรียนท่าน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขท่านดร.วิบูลย์ แช่มชื่นที่เคารพอย่างยิ่งครับ กระผมนายเฉลียวเลียบอ่อนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้ขออนุญาตเรียนความเป็นมาของศูนย์ ICT และประชาสัมพันธ์เพื่อโปรดทราบเป็นเบื้องต้นดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยท่าน ดร.อรรถพล ตุกตองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เห็นว่างานเทคโนโลยีและงานประชาสัมพันธ์น่าจะผนวกเข้าด้วยกันเพื่อปฏิบัติภารกิจด้านการประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อที่หลากหลายรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จึงได้นำแผนงานเสนอต่อคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบ จัดตั้งศูนย์ ICT และประชาสัมพันธ์ขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2552 หลังจากนั้นศูนย์ ICT และประชาสัมพันธ์ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษาในสังกัดในรูปแบบของสื่อที่หลากหลายเช่นสื่อสิ่งพิมพ์ได้จัดทำหนังสือพิมพ์วิชาการชื่อครูขอนแก่น5นิว และเอกสารแนะนำเอกสารเผยแพร่ต่างๆส่วนสื่อทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ได้จัดทำเว็บไซต์ของสำนักงานเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆผ่านระบบอินเทอร์เน็ต จนได้รับความสนใจจากบุคลากรภายในและภายนอกสังกัดด้วยดีตลอดมา งานประชาสัมพันธ์หากต้องการที่จะสื่อสารให้รวดเร็วและทันเหตุการณ์ จึงควรจัดประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของสื่อที่สามารถที่จะโต้ตอบกันได้ โดยศูนย์ ICT จึงได้จัดตั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโดยใช้ชื่อว่า สถานีวิทยุกระจายเสียงสปป.ขอนแก่น 5 KKN 5 Radio ออกอากาศในระบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งขณะนี้ได้ทดลองออกอากาศไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นสิริมงคล และในโอกาสที่พระท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขได้ให้เกียรติมาเยี่ยมและมอบนโยบายแก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ในครั้งนี้จึงได้ขออนุญาตกราบเรียนท่าน ได้กรุณาเปิดป้ายสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาสปป.ขอนแก่น 5 KKN 5 Radio อย่างเป็นทางการและเยี่ยมชมศูนย์ ICT ประชาสัมพันธ์เป็นลำดับต่อไปขอกราบเชิญ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดร.วิบูลย์ แช่มชื่นนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการท่านให้เกียรติเป็นประธานมา เป็นประธานเปิด คลื่นวิทยุ KKN 5 Radio ในวันนี้นะครับท่านครับ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรครับที่ท่านได้เปิดสถานีวิทยุของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5
โอกาสเรียนท่านผู้อำนวยการดร.ทุกคน ท่านผู้อำนวยการเหรียญทอง สน.เหรียญทองท่านรองเหรียญทอง แล้วก็คณะ ผู้บริหารในสำนักงานสพป.ขอนแก่นเขต 5 ที่มาชุมนุมกันอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงสพป.ขอนแก่นเขต 5 นะครับ KKN 5 Radio ทุกท่าน รวมไปถึงพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลัง รับชมและรับฟังอยู่ทางบ้าน ผ่านหน้าจออินเทอร์เน็ตก็ดี เสียงตามสายก็ดี หรือเสียงทางอากาศผ่านวิทยุของท่านก็ดี ผมชื่อนายวิบูลย์ แช่มชื่นเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้มาเยี่ยมที่สพป.ขอนแก่นเขต 5 และก็อยู่ที่สถานี KKN 5 Radio ก็ขอเรียน ถึงพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่า ผมมีความชื่นชมยินดี แล้วก็ดีใจเป็นมากที่ สิ่งที่เคยมีในใจผมที่ผมอยากทำอยากเห็นนั่นนะ ผมได้มาเห็นที่นี่ มันก็เหมือนกับเคยฝันไว้แล้วก็มาเจอที่นี่โดยบังเอิญ
กราบเรียนท่านดร.วิบูลย์ แช่มชื่น ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมภริยาท่าน คุณสุพิชาแช่มชื่น ท่านดร.อรรถพล ตรึกตรองท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้บริหาร คณะครูจากทุกโรงเรียน ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่ 3 ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้แนะนำผู้ที่มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องชาวเขต 5 ได้มีวันนี้ ท่านคณะของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้น มีส่วนที่ ช่วยในเรื่องของงบประมาณนะครับอนุมัติเห็นชอบงบประมาณให้กับพี่น้องชาวเขต 5 ได้นำงบประมาณเหล่านั้นมาพัฒนาเด็กของพวกเราพัฒนาคณะครูพวกเราด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวชุมแพครับท่านสจ.วีระพงษ์สันติเมธานิดลครับ ท่านสจ.วิสรุตปู่เพงครับสจ.วิภาเรืองประเสริฐกุล อดีตเป็นนายตำรวจท่านดาบตำรวจพิชิตศรีวิไลครับ และโอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญประธานศูนย์เครือข่าย 40 นะครับ ได้ให้กำลังใจโดยการมอบมาลัยสวยๆนะครับเป็นการขอบคุณ ให้กับคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตประวิทย์ยะรินได้เกียรติมอบของที่ระลึก ให้กับท่านคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่มาร่วมงานทั้ง4ท่านนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองทองท่านผู้อำนวยการสุนินสาล่าได้กล่าวขอบคุณคณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ
เกียรติยศ ของคุณครู ครูผู้สร้าง แผ้วหากถางปลูกต้นกล้าสำลิดผล ส่งนักเรียนดีเก่งสู่สากล ด้วยอดทนภาคเพียรสำนักงานสปป.ขอนแก่น 5 ตระหนักค่าคุณความดี น่าเลื่อมใส ท่านผู้ใหญ่ใจดีมองก้าวไกล ประสานไว้ความเป็นหนึ่งตลอดไปขอขอบคุณครับ
การแสดงชุดนี้มีชื่อว่าระบำเทพบันเทิงจากโรงเรียนหนองขามวิทยาคารศูนย์เครือข่ายชุมแพค่ะ
กราบเรียนท่านดร.วิบูลย์ แช่มชื่น ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการที่เคารพ กระผมนายอรรถพล ตึกตอง ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า วางทุกภารกิจที่ท่านจะต้องบริหารจัดการที่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เกียรติให้ความสำคัญ กับสพป.ขอนแก่นเขต 5เป็นลำดับที่1ของภาระราชการของท่าน เดินทางมาพบปะและเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ นับเป็นปีที่3ที่สพป.ขอนแก่นเขต 5ได้ดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ด้านศิลปะดนตรีกีฬาและวิชาการ โดยความร่วมมือจากอบจ.ขอนแก่นเป็นภาคีหุ้นส่วนในการสั่งงบประมาณอุดหนุน จำนวน 1,626,000 บาทถ้วน หัวใจสำคัญและยิ่งใหญ่ของงานนี้ก็คือเพื่อเป็นการชื่นชม และเชิดชูผู้มีผลงานดีเด่น เป็นต้นแบบของการดำเนินงานมีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ เวทีนี้จึงเป็นเวทีเกียรติยศที่บอกว่า คนทำดีต้องมีที่ยืนที่ดีในสังคม จากความหนักความเพียรพยายามของผู้บริหารโรงเรียนคณะครูนักเรียนตลอดทั้งบุคลากรทุกภาคส่วน กับโครงการดังกล่าวก่อเกิดผลผลิตเชิงคุณภาพด้านทักษะความรู้ความสามารถ เป็นผลงานเกียรติยศและความภาคภูมิใจร่วมกันของพวกเราชาวสพป.ขอนแก่นเขต 5นำสู่สายตาประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองตลอดทั้งส่วนราชการ เป็นผลงานเชิงประจักษ์3 ปีย้อนเกียรติยศเราสร้างเองได้ เพื่อเป็นเกียรติเป็นขวัญและพลังใจให้กับคณะกรรมการดำเนินงานตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้กรุณามอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรซึ่งเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าให้กับบุคคลผู้เป็นต้นแบบของการทำงานตลอดทั้งได้ให้ข้อคิดแนวทางการดำเนินงานตามที่ท่านเห็นสมควรและเป็นประธานเปิดงานวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่3ของสพป.ขอนแก่นเขต 5ในลำดับถัดไปก็กราบเรียนเชิญครับ
สำนักงานยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5รางวัลเหรียญทองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตยอดเยี่ยม ท่านรองยงยุทธพรหมแก้ว รางวัลเหรียญทองศึกษานิเทศยอดเยี่ยมนางณัตยาลาทู เหรียญทองผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมนายสุดิงสาล่า เหรียญทองผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม นายสมแพนจำปาหวาย
ลุกขึ้นยังอ่ะ
ชนะเลิศครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมนางสาวพันนีหาดระวัง
2 9
ขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับทุกท่านเป็นพิเศษ ในฐานะที่ท่านทั้งหลายคือผู้นำ ทางการศึกษา เหรียญทอง เป็นเกียรติยศที่เราสร้างเองได้ของประเทศไทย ก็ขอให้รางวัลที่ได้รับในวันนี้ จงเป็นเกียรติยศ ของท่านเป็นส่วนตัวหนึ่ง เป็นเกียรติยศของท่านกับทีมงานสอง เป็นเกียรติยศ ของท่านกับพี่น้องประชาชนสาม และสำคัญที่สุดก็คือเป็นเกียรติยศ สำหรับนักเรียนผู้ปกครอง และชุมชน ในจังหวัดขอนแก่น เป็นอันดับต่อไป เพียงเท่านี้ยังไม่พอ ต่อไปประเทศไทยเราจะต้องกลายเป็นชุมชน หนึ่ง ของประชาคมอาเซียนที่สุด ก็จึงขอให้วันนี้เป็นวันดีสำหรับทุกท่าน และเป็นวันดีสำหรับทุกคนที่จะร่วมกันประกอบคุณงามความดีต่อไป ผมขอบคุณท่านผู้อำนวยการเหรียญทอง ท่านผู้อำนวยการเขตด้วยนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาสน.เหรียญทองครูเหรียญทอง บุคลากรเหรียญทองล้วนแต่เป็นผู้นำในการศึกษาของประเทศไทยที่เราภาคภูมิใจทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขทั่วกันขอบพระคุณท่านครับขอบคุณครับ
ครับ